รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บ่ายวันหนึ่ง คนดีรีบวิ่งจากโรงเรียนกลับมาที่บ้านด้วยความตื่นเต้น เขามีเรื่องอยากจะอวดให้จริงใจเพื่อนตัวน้อยฟัง
กลับมาแล้วจริงใจ วันนี้ที่โรงเรียนของคนดีมีการตรวจร่างกายด้วยนะ
โอ้โห คนดีสูงขึ้นอีกแล้วนี่ ดีใจด้วยนะ โตขึ้นอีกแล้ว
เอ๊ะ เราสูงขึ้นเพราะอะไรนะ เพราะดื่มนมใช่ไหม
การเจริญเติบโตของมนุษย์ เกิดขึ้นได้จากการกินอาหาร ดื่มน้ำ และการหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย
งั้นถ้าคนดีอยากตัวใหญ่ๆก็จะต้องกินอาหารมากๆสินะ
แต่ถ้ากินอาหารมากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ และขาดการออกกำลังกาย เราก็จะได้ความอ้วนมาด้วยนะ ส่วนสูงของตัวเราก็มาจากการกินอาหารที่เป็นประโยชน์ ถ้าเด็กๆอยากจะสูงขึ้น ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ก็ต้องออกกำลังกายจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นที่คุณแม่บอกว่าทานผักผลไม้ดื่มนมและออกกำลังกายแล้วจะตัวสูงก็เป็นเรื่องจริงสินะ
จริงที่สุดเลยล่ะคนดี เรามาทำความรู้จักกับแต่ละส่วนของร่างกายกันดีกว่า ผม คิ้ว หู ตา จมูก ปาก ผิวหนัง แขน มือ ขา เท้า เส้นผมเป็นอวัยวะภายนอกที่อยู่บนสุดของร่างกาย ปกคลุมศีรษะของเรา ควรสระผม อย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง เช็ดผมให้แห้ง หวีที่ใช้แปรงผมควรทำความสะอาดอยู่เสมอ
ว้าว ง่ายๆแค่นี้เอง แล้วดวงตาของคนเรามีแค่คู่เดียว เราก็ควรดูแลมันอย่างดีสินะ
ใช่แล้วคนดี ดวงตาเป็นอวัยวะที่จำเป็นต่อการมองเห็น จึงต้องมีขนตายาวๆ และหนังตา คอยปกป้องไง ห้ามขยี้ตาเมื่อรู้สึกระคายเคือง ถ้ามีฝุ่นเข้าตาควรใช้น้ำ หรือน้ำยาล้างตาล้างเท่านั้นนะ ไม่อ่านหนังสือขณะรถวิ่ง และในที่ที่มีแสงสว่างน้อย จมูกสำคัญกว่านั้นอีกนะ มีไว้สำหรับหายใจ มีรูสองรูที่เชื่อมต่อกับโพรงจมูกไว้เป็นทางเดินของอากาศ
จมูกสำคัญ เพราะเราต้องดมกลิ่นสิ่งต่างๆรอบตัวเราใช่ไหม
หลีกเลี่ยงที่ที่มีอากาศสกปรก ไม่ควรใช้นิ้วมือแคะจมูก ไม่ควรนำสิ่งต่างๆยัดเข้าไปในรูจมูก เพราะอาจจะหลุดเข้าไปปิดทางเดินหายใจ ทำให้ถึงตายได้เลยนะ
จริงใจจริงใจ รูปนี้เหมือนหูของคนดีเลย
หูเป็นอวัยวะที่ใช้ในการฟังเสียง มีสองข้าง ทำงานร่วมกับระบบประสาท มีสามชั้นด้วยกันจ้ะ หูชั้นนอก หูชั้นกลาง หูชั้นใน ระวังไม่ให้น้ำเข้าหู ควรใช้ผ้าเช็ดใบหูให้แห้ง หลีกเลี่ยงที่ที่มีเสียงดัง และไม่ตะโกนใส่หูกันนะจ๊ะเด็กๆ
ฟันของคนดีสวยไหมจริงใจ
ปากเป็นอวัยวะที่ใช้กินอาหาร โดยมีฟันทำหน้าที่เคี้ยวบดอาหาร รับรู้รสชาติต่างๆด้วยลิ้น มีน้ำลายออกมาช่วยย่อยอาหาร อย่าลืมบ้วนปากทุกครั้งหลังจากรับประทานอาหาร แปรงฟันอย่างน้อยตอนเช้าและก่อนนอน หากมีเศษอาหารติดฟัน ควรใช้ไหมขัดฟัน อย่าใช้ของแหลมแคะ เพราะอาจพลาดไปโดนเหงือกหรือช่องปาก ทำให้เกิดแผลในช่องปากได้จ้ะ
อุ๊ย กล่องใบนี้หนักจังเลย ไม่ไหวแล้ว
แขนและมือ เป็นอวัยวะที่ใช้ในการหยิบจับของ ทำงานร่วมกันกับกล้ามเนื้อ และกระดูกหลายชิ้น ตั้งแต่หัวไหล่ ข้อศอก ข้อมือ และนิ้วมือทั้งห้านิ้ว ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังทานอาหาร ตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ อย่าหักข้อนิ้วมือเล่น ผิวหนังเป็นอวัยวะที่ห่อหุ้มร่างกายของเราเอาไว้ทั้งหมดจึงทำให้มีโอกาสที่จะโดนฝุ่นและสิ่งสกปรกรอบตัวเราได้มากกว่าอวัยวะอื่นๆ
รู้สึกสะอาดและสดชื่นที่สุดเลย
รักษาความสะอาดของผิวหนังโดยการอาบน้ำวันละสองครั้งในตอนเช้าและตอนเย็น เช็ดตัวให้แห้งทุกครั้งหลังอาบน้ำและสวมเสื้อผ้าที่สะอาด อวัยวะสุดท้ายแล้วล่ะคนดี ขาและเท้าเป็นส่วนที่รองรับน้ำหนักร่างกายเอาไว้ โดยขาและเท้าจะมีกล้ามเนื้อกระดูกเชื่อมต่อกันอยู่ ล้างเท้าให้สะอาด ตัดเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ สวมใส่รองเท้าทุกครั้งที่ออกนอกบริเวณบ้าน
อาหารแสนอร่อยจ้า คนดีมาแล้ว เอ๊ะ แล้วร่างกายเราเก็บอาหารที่เรากินเข้าไปไว้ที่ไหนกันนะ
ดูตามลำดับในรูปด้านบนเลย ปากและฟันของเราจะเป็นจุดแรกในการย่อยอาหาร แล้วส่งผ่านเข้าไปที่หลอดอาหาร ภายในกระเพาะอาหารก็จะมีการย่อยอีกครั้ง หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง ส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กเพื่อดูดซึมอาหาร เมื่อถึงลำไส้ใหญ่จะไม่มีการย่อย แต่จะดูดซึมน้ำ แร่ธาตุ วิตามิน เกลือแร่ กลับเข้าสู่ร่างกาย จนเหลือแต่กากอาหารที่ย่อยไม่ได้ จะถูกส่งไปทางทวารหนักเพื่อขับถ่ายออกไป
แล้วถ้าเราไม่กินอาหารร่างกายของเราจะเป็นยังไงล่ะจริงใจ
ก็จะผอมแห้ง ไม่มีเรี่ยวแรง และอาจเจ็บป่วยได้นะสิ มาดูกันดีกว่า อาหารบนโต๊ะนี้มีครบห้าหมู่ไหม หมู่ที่หนึ่ง ประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่ว เป็นแหล่งโปรตีนเสริมสร้างให้ร่างกายเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่สอง ประกอบไปด้วยข้าว แป้ง น้ำตาล เผือกและมัน มีสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ซึ่งให้พลังงาน หมู่ที่สาม ก็คือพืชผักต่างๆ เช่น ผักหลากสีเหล่านี้จะให้วิตามินและเกลือแร่ แก่ร่างกาย ให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานเชื้อโรค หมู่ที่สี่ ได้แก่ผลไม้ชนิดต่างๆ ให้วิตามินและเกลือแร่ กากใยอาหารจะช่วยให้ระบบขับถ่าย และการทำงานของลำไส้เป็นปกติ หมู่ที่ห้า คือไขมัน เช่น น้ำมันพืชที่คุณแม่นำมาปรุงอาหาร น้ำมันหมู เนย ครีม ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต กินช้าๆสิคนดี เดี๋ยวก็ติดคอหรอก
ไม่เป็นไรน่า เดี๋ยวเราก็ดื่มน้ำตามก็ได้นี่
ดื่มน้ำให้ได้วันละ แปดถึงสิบ แก้ว ประโยชน์ของน้ำจะช่วยรักษาความชุ่มชื่นของผนังอวัยวะในร่างกาย รักษาระดับความเข้มข้นของเลือด น้ำเหลือง ให้อยู่ในอุณหภูมิปกติ ขับสารพิษผ่านทางปัสสาวะ เหงื่อ และลมหายใจ
นั่งพักมาสิบห้านาทีแล้วนะ ดื่มน้ำได้หรือยังคนดี เดี๋ยวจะได้ออกไปเดินเล่นด้วยกัน
ได้สิ ว่าแต่สงสัยจะพูดมากนานไป คอแห้งเหมือนกันนะเนี่ย อย่าวิ่งเร็วขนาดนั้นสิ เดี๋ยวก็จุกกันพอดี หลังกินอาหารเราไม่ควรจะออกกำลังกายในทันที เพราะอาจทำให้เกิดอาการจุกได้ ควรรออย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง
งั้นถ้าเราออกกำลังกายทุกวัน เราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงใช่ไหมจริงใจ
สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ ก็เพียงพอที่จะเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดีได้แล้ว ระบบอวัยวะและระบบไหลเวียนของเลือดจะทำงานได้ดี ทำให้นอนหลับได้สบายจ้ะ
คนดี จริงใจ มาอาบน้ำกันได้แล้วจ้า
ขี้เกียจอาบน้ำจัง ทำไมเราต้องอาบน้ำทุกวันด้วยล่ะจริงใจ
อ้าว ลืมแล้วเหรอ วันนี้เพิ่งจะสอนไปเองนะว่าเราต้องดูแลรักษาส่วนต่างๆของร่างกายยังไงบ้างน่ะ ในแต่ละวันเราต้องเจอกับสิ่งสกปรกต่างๆมากมาย ถ้าเราปล่อยให้ร่างกายสกปรกก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ควรอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้ง คือตอนเช้าและตอนเย็น
สบายตัวจัง อาบน้ำหลังออกกำลังกายมาเหนื่อยๆ นี่ดีจังเลยนะจริงใจ
ประโยชน์ของการอาบน้ำ ช่วยละลายคราบไขมัน ขจัดแบคทีเรีย และเชื้อโรคตามร่างกาย ช่วยกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวในตอนเช้า ไม่รู้สึกง่วงนอน ร่างกายมีกลิ่นหอมสดชื่นไปทั้งวันเลยจ้ะ และที่สำคัญ หลังจากออกกำลังกายมาเราควรจะสระผมด้วย
แต่เราเพิ่งสระผมไปเมื่อวานเองนะ
ประเทศเรามีอากาศร้อน ระหว่างวันมีเหงื่อออกมามาก ยิ่งเมื่อตอนเย็นคนดีเพิ่งจะไปวิ่งเล่นมา ก็มีเหงื่อมากกว่าปกติ ก็ยิ่งต้องสระผมด้วยล่ะ
แปรงฟันเสร็จแล้ว คนดีไปดูการ์ตูนก่อนนะ
อ้าว จะรีบไปไหนแล้วคนดี ยังแปรงฟันไม่สะอาดเลยนะ มาฟังวิธีแปรงฟันที่ถูกต้องก่อนสิ การแปรงฟันควรใช้เวลาสองนาทีขึ้นไป แปรงฟันบน วางไว้เหนือคอฟัน ถูแปรงไปมาแล้วปัดลง ทำซ้ำ สี่ถึงห้า ครั้ง แปรงด้านนอกเสร็จแล้วก็แปรงด้านใน แปรงฟันล่าง วางแปรงไว้เหนือคอฟัน ถูแปรงไปมาแล้วปัดขึ้น ทำซ้ำ สี่ถึงห้า ครั้ง แปรงด้านนอกเสร็จแล้วก็แปรงด้านใน แปรงฟันกรามวางแปรงตั้งฉากกับด้านบดเคี้ยวของฟัน ถูแปรงไปมา สี่ถึงห้า ครั้ง แปรงให้ทั่วทั้งบนและล่าง ทั้งซ้ายและขวา
อย่าลืมแปรงลิ้นกันด้วยนะครับน้องๆ ทำไมจริงใจต้องรีบเช็ดตัวเช็ดผมด้วยล่ะ ปล่อยไว้แบบนี้ก็เย็นดีนะ
ไม่ได้หรอกคนดี เพราะถ้าเราไม่รีบเช็ดตัวและผมให้แห้ง อาจจะทำให้เป็นหวัดได้ และถ้าเรายังตัวเปียกแล้วไปใส่เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็จะชื้น ทำให้เกิดเชื้อราได้ยังไงล่ะ
ฮ่าย ง่วงนอนจังเลย สงสัยวันนี้เล่นมากไปหน่อยนอนเลยดีกว่าจริงใจ
ก็ดีเหมือนกันนะ ดึกแล้ว เรารีบนอนกันเถอะ ขณะที่เรานอนหลับร่างกายทุกส่วนจะได้หยุดพัก รวมทั้งสมองจะได้มีเวลาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สะสมพลังงานเพื่อใช้ในวันต่อไป ควรนอนให้ได้วันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ไม่ควรทานอาหารมื้อหนักๆก่อนนอนนะจ๊ะ
รีบหลับเถอะ พรุ่งนี้เช้าจะได้ตื่นขึ้นมาสดชื่นแจ่มใส
คืนนี้เราคงนอนหลับกันสบายเลยล่ะ เพราะได้กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย และยังได้อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายด้วย เพื่อนๆน้องๆก็อย่าลืมดูแลตัวเองเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และสุขภาพจิตที่สดใสนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ